หลังจากปล่อยเมื่อวานนี้ปรากฏว่ามันช่างรุดว่ามันอยากขึ้นอยู่ แต่ว่ามันเอียงข้างเดียว กะเลยเอากลับมาเช็คเข้าโรงซ่อม เพื่อหาข้อมูลความเอียงนะ เพราะว่าตามสายตานี่ ปีกด้านนี้ ปีกด้านซ้ายมันจะมีความใหญ่กว่าตามสายตา ปีกด้านขวาจะมีความเรียวกว่า นี่ ถ้าพี่น้องเบิ่งตามสายตาก็สิเห็น เห็นบ่ มันสิมีความโตนกว่ากันนะ นี่ ก็เลยทำการวัดให้เบิ่งบาดนี้ โอ้ย มันไกลกันบักหลาย ปีกด้านนี้ วัดออกมาประมาณ 60 เซน ทั้งสองข้าง ปีกด้านนี้มันได้ 147 48 นี่ เบิ่งปีกด้านนี้บาด วัดออกมาในปริมาณที่เท่ากัน ปีกด้านนี้มัน 153 54 นี่ 153 54 ซึ่งมันจะลื่นกันอยู่หลายเติบ บาดนี้ สมมุติว่าวัดออกมาอีก ประมาณเมตรหนึ่ง นี่ ประมาณเมตรหนึ่ง ประมาณ 130 นี่คือปลายปีกเนี่ย ประมาณ 130 วัดออกมาอีกเมตรหนึ่งบาดนี้ นี่ประมาณส่ำนี้ ตัวนี้ 124 ตัวนี้เป็น 124 แต่ว่าปีกด้านนี้มันจะได้ความยาวกว่าแค่นั้นนะ นี่ ปีกด้านนี้มันจะมีความยาวกว่า วัดจากอกกลางมาตกนี่ 2 เมตรพอดี นี่ วัดจากอกกลางเกาะตรงอกนะ วัดมาด้านนี้บาดนี้ ด้านนี้จะมีความสั้นกว่า นี่ เกาะตรงกลาง ถือว่าสั้นบ่ ก็สูสีกัน แต่ว่าด้านนี้มีความอ้วนกว่า ด้านซ้ายมีความอ้วนกว่า จึงเป็นโพรง จึงทำให้เกิดแรงต้านลมหลายกว่าด้านนี้ กินลมหลายกว่า อุ้มลมหลายกว่า จึงทำให้มันเอียงไปด้านขวา แม่นบ่ เข้าใจถูกบ่ มันโตนด้านนี้ เวลาปล่อยมันก็เลยเอียงไปด้านขวา เพราะว่าด้านนี้มันกินลม แม่นบ่ เข้าใจถูกบ่ ด้านนี้มันลีบกว่า มันกินลมน้อยกว่า มันต้านลมน้อยกว่า มันก็เลยรับแรงต้านบ่ไหว ก็เลยเอียง ก็เลยเอียงไปด้านนี้ เมื่อวานนี้มันไปแต่ทางด้านขวา มื้อนี้จะทำการกรีดกระดาษออกใหม่ นี่ แล้วก็ดึงโค้งดึงหยังให้มันได้สัดส่วนซะก่อน มันอยากขึ้นอยู่เมื่อวานนี่ แล้วก็สิติดกระดาษใหม่ พวกหางพวกหยังก็คงจะ มีส่วนประกอบแค่นิดหน่อยนะ เพราะว่าตอนติดนั่นก็ติดฟ้าวๆนะ เพราะว่าก็เอาตากแดดไว้ก็มาขันๆๆ ก็บ่ได้เช็คอีกรอบหนึ่ง ก็คือว่าวัดศูนย์กลาง วัดหาความเสมอจั่งซี้ แล้วก็ติดเอาโลด ติดแล้วไปลองเบิ่ง คิดว่ามันสิบ่เป็นผลหลายอิหยัง คิดว่าถ้าใส่หางมันสิขึ้นอยู่ติ ใส่หางก็บ่ขึ้น เมื่อวานนี่แก่ลุงลอย ลุงลอย ลุงลอย แก่ไปนำป่าเฟียงป่าหญ้าอยู่ โอ้ย จักเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวทำการเช็คใหม่มื้อนี้ รอปล่อยใส่ปีใหม่นี่ หวังว่าลมคือสิมาอยู่ รอติดตามกันชุดแก้ไข แก้ทาง แก้อาการลำดาบ <laughs> ว่าสิผ่านได้หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไปบาดนี้ แก้ทางเบิ่ง ปรมาจารย์ลองคอมเมนต์มาเบิ่งกันนะบ่าวใหญ่ เทิงบุคลากรหน่อย เมื่อวานนี้ทีมงานก็หน่อยนำแหน่ ก็เลยเฮ็ดยากแหน่ เป็นทีมงานหลายก็คือสิไปทางเอียงคือเก่านะ แก้ ก็ต้องแก้ที่กรง เพราะว่ากรงมันใหญ่ข้างหนึ่ง เดี๋ยวทำการแก้มื้อนี้ โปรดติดตาม จั่งรอชมกันตอนต่อไป